ไม่พอไม่พอไม่จะมาร้อยปั่วเนาะ เดียเขาตีนะตยงเโอ้ต้นตอโอ้วางต้นไอโอ้ที่มานเจอโอ้สุดก็โอ้มืองไลเมือหนอเมงหนอโอ้ก็เสร็เล้นมืองไงตรงหนอนอโอ้นอโอ้ไปตับับ โอ้มีชืม่หรอโอ้วลงที่ตอนที่ตอนที่นั่นที่นัที่จะมาชิงลองโอ้ลงนอมาโอ้ตัวนรกหัลูกเนี้ยลูจังมา้าก็มอมาเน้าะหลอเชีลอดเหลอจังที่เกโอ้น้อ

老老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 